เห็ดผึ้งหวานจ้า โอ้ย ดวงจ้ะ ยังงามเลยจ้า โอ้ย ดอกแรกแหกหมานค่ะ ป่าเดนมาร์กยังมีเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน มาตัดขากันด้วยเลยจ้ะ นี่ โอ้ย พอดีเลยจ้า ทิพย์อยากได้ ทิพย์กินหมดแล้วนะทุกคนที่ทิพย์บอกว่าจะเอาไปตุนไว้น่ะ กินหมดแล้วทุกคนเอ้ย ยังไม่ถึงหน้าหนาวเลย <laughs> ยังไม่ถึงหนาวเลยค่ะทุกคน กินไปหมดแล้ว นี่จ้า โอ้ย อย่างงามจ้า แหกหมานดอกแรกจ้า ไปต่อจ้าทุกคนจ้า ไป นี่ แหกหมานกระตาไหจ้า แหกกระตาไห <laughs> ไป อุ้ย ป่าเขางามงามจ้า ป่าสวยมาก ประเทศเดนมาร์ก นี่มาเจอเห็ดผึ้งเกาลัดจ้าทุกคน เนี่ย ทำไมเห็ดผึ้งเกาลัดเขาดอกใหญ่สวยงามจังเลยเนาะ จ้า อีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งเกาลัดจ้า ขาอวบอวบ อุ้ย คืออวบสวยแท้จ้า เนาะ
Ja, här. Small, นิดหน่อย Brunsopp.
Yeah.
Jag kniv eller?
Yeah. Kniv.
Ja. Är det brunsopp eller?
Hmm?
This brunsopp.
Yeah. เห็ดผึ้งเกาลัดนะจ๊ะทุกคน ป่านี้ก็มีแต่เกาลัดจ้ะ
Ja, jag fick så hitta.
โอเค Put in here. นี่ค่ะ อุ้ยสวยนะ ดอกนี้ดอกใหญ่ค่ะ คนจ้า ดอกใหญ่จ้า เห็ดผึ้งเกาลัดนะจ๊ะ มาต่อตรงนี้จ้า นี่จ้า สองดอก เอ้ย สามดอก จ้า ของแซบจ้ะ ของแซบ นี่ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว หลายดอกเลยตรงนี้ เดี๋ยวนะคะ อุ้ย เห็ดผึ้งหวานด้วยทุกคน นี่ เดี๋ยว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  นี่ผึ้งหวาน อ้ออ้อ อุ้ย นี่จ้า ของแซบ นี่ เอาติดลูกติดมา ขออภัยนะคะ นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่จ้า มา หมุนมันตรงนี้สามดอกหมานเก่าลัดจ้าของแซ่บจ้า เนี่ย เห็ดผึ้งน้อย เห็ดผึ้งเกาลัดจ้า ทิปชิมแล้วนะทุกคน อร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยหวานกรอบ อร่อยกว่าผึ้งหวานอีกนะทุกคนอันเนี้ย เนี่ย อร่อยกว่าผึ้งหวานอีกนะคะ นู่นอีกดอกหนึ่ง อู้ มีเยอะเลยค่ะ เยอะเลย เนี่ย เขาเป็นสีน้ำตาลเนาะ มันจะต้องมองแบบดีๆเนาะ เนี่ย นี่จ้า โอ้ย นี่ มีอีกไหม มีอีกไหม นั่งจ้าทุกคนจ้า โอ้ย เห็ดผึ้งอะไรนี่ เบิ่งจ้า อวบอ้วน อุ้ย แกงเป็นเต้าแซ่บค่ะเนาะจ้าเนาะ โอ้ย ไปต่อจ้า ดอกหนึ่งที่ตรงนู้นจ้ะ นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนกล้องเด้อจ้า หมุนกล้องเด้อ นี่ มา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  ตามที่มานี่อีกดอกหนึ่ง แป๊บทีเดียว เห็ดผึ้งเกาลัดจ้า ทุกคนเห็ดผึ้งเกาลัด นี่ อุ้ย เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานจ้า ทุกคน นะ อุ้ย นี่จ้า เห็ดผึ้งหวานจ้า ดอกนี้ มีอีกไหม อุ้ย ดอกนี่งามงามจ้า ทุกคนจ้า นี่จ้า อุ้ย ทำไมเห็ดเกาลัดเยอะเยอะเนาะทุกคน สวีเดน สวีเดน เอ้ยไม่ใช่ เดนมาร์กมีแต่เห็ดเกาลัดจ้ะ เยอะ นี่จ้า นี่ นี่ อีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย อย่างสวยจ้า โอ้ยหมานจ้ะหมาน นี่มีอีกแล้วจ้า นี่ โอ้ยหลายดอกเลยจ้ะ ทุกคนจ้ะ ไป นี่อีกจ้ะ นี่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 มีแต่ดอกอ้อๆจ้ะ นี่ นี่ โอ้ยเห็ดหมานเห็ดเอนี่ได้อจ้าพี่น้องจ้าหมานเห็ดเการัด บางคนก็เอิ้นเห็ดเขากำบ่จ้า <laughs> พี่จังใด คือ เนี่ย นี่จ้า แซ่บเพิ่นว่าแซ่บแซ่บนะจ้ะเนาะ ทิปก็จะได้ชิมแบบโอ้ ของอร่อยนะคะ เดี๋ยวทิปจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งเจออีกแล้วเห็ดผึ้งเการัดจ้า เห็ดผึ้งเการัด โอ้ย เห็ดผึ้งเการัดจ้าพี่ขาอวบแท้ ฮะ พี่น้อง นี่จ้าอุ้ย จ้าขาอวบอวบ โอ้ยงามค่ะจ้า นี่อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน โอ้ย ผึ้งเการัดจ้า นี่เห็ดผึ้งหวานทุกคน โอ้ยเห็ดผึ้งหวานดอกนี่แม่จ้า จางสวย โอ้ย สวย สวยมาก จ้า โอ้ยสวยมาก โอ้ยมาต่อดอกนี้ค่ะ เห็ดผึ้งเการัดจ้า เดี๋ยวตัดขาพร้อมกันเลยนะจ๊ะเนาะ นี่ ตัดขาพร้อมกันกับ ผึ้งหวานเลยจ้า ป๊าดดอกนี่ สวยจริงๆ น้ำอีหลีจ้ะ จ้ะ ป๊าดงามคักจ้ะ ดอกนี้ นี่มีหนอนนิดนึงจ้ะ นี่ มาตัดขากันจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ เก็บแป๊บเดียวมานี่ได้จ้านี่ นี่มีหนอนจักหน่อยได้จ้ะช้ำเนาะ เนี่ย นี่ซ้ำจักหน่อยจ้ะ บ่จักหน่อยละจ้ะ เกินครึ่งดอกเลยจ้ะ เกินอันนี้เลยจ้ะ จะได้จ้ะ อันนี้ซ้ำจ้ะนี่ โอ้ยดอกนี่แม่จ้ะ <laughs> โอ้ยดอกนี่ โอ้ย ดอกนี่ใหญ่ซื่อๆจ้ะเบิ้ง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  ใหญ่แต่ ไปหมดแล้วค่ะได้กินแต่ดอก โอ้ยหนอนค่ะหนอน วาย ไปหมดแล้วจ้าน่าจะทั้งดอกเลยจ้ะเนาะ ไม่ได้เลยจ้าดอกนี้ อันนี้ได้จ้ะ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เอาเรื่องเหลืองออกนะจ๊ะเนาะ รังผึ้งออก เดี๋ยวทิพย์ก็เอาไปต้มนะจ๊ะต้มแล้วก็แช่ช่องฟิตไว้จ้าเดี๋ยวมือกลับ สวีเดนเนาะทิพย์ก็จะเอากลับด้วยนะคะ เพราะทิพย์กินหมดแล้วนะทุกคนเห็ดไอ้นั่นอะ เห็ดที่ทิพย์แช่ตุนไว้กินหน้าหนาวทิพย์กินหมดแล้ว ไม่เหลือ <laughs> อร่อย <laughs> กินเห็ดเก่ง อุ้ยขาแน่นๆ จ้ะ ขาแน่นๆแต่มัน มีหนอนนิดนึง ตัดออกนะจ๊ะนี่
ได้นิดหน่อย
นี่ค่ะที่ได้วันนี้นะคะทุกคน ได้นิดหน่อยนะคะ ค่ะทิปก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับคุณครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
Beautiful. Bye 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 bye.
อุ้ย